สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการร้อยเรื่องเล่านะครับวันนี้เช่นเคยมาอยู่กับผมพิษณุสรยางสูงนะครับวันนี้เรื่องแรกที่ผมจะมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนั้นก็คือเรื่องราวของกลองนะครับถ้าหากพูดถึงกลองนะฮะก็พาไปดูที่หมู่บ้านทำกลองครับหมู่บ้านทำกลองอยู่ที่ จังหวัดอ่างทองนะครับเรียกว่าหมู่บ้านทำกลองเอกราชนะฮะที่นี่เขาก็ยืนหนึ่งนะครับในเรื่องของการทำกลองเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีชื่อเสียงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเขาด้วยนะครับจะพาไปติดตามเรื่องนี้นะฮะจากรายงานพิเศษนี้ครับ
เริ่มจริงๆที่นับได้นะครับ 2470 นะครับเริ่มจากคุณตาเพิ่มคุณตาเพิ่มแกมีวงปี่พาทย์ทำกองเองอะไรเองใช้เองในวงนะครับพอออกไปเล่นแล้วก็คนบอกเอ้ยกองตาเพิ่มเสียงดีคุณภาพดีทำให้บ้าง ครับก็เริ่มเป็นจุดที่คุณตาเพิ่มทำกองจำหน่ายให้กับวงดนตรีปี่พาทย์อื่นๆหลังจากนั้น ก็ชื่อเสียงก็โด่งดังมากขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มทำเป็นกองประเภทอื่นๆทีนี้ลูกหลานเพื่อนบ้านที่สนใจก็มาช่วยคุณตาเพิ่มผลิตกอง พอมีความรู้ความสามารถก็แยกตัวออกมา เปิดร้านเปิดอะไรมากขึ้น จนนะครับผ่านมาจะ100 ปีปัจจุบัน ทำให้เนี่ยมีคนผลิตกลองเนี่ย30 กว่าครัวเรือนในชุมชน จนถึงปัจจุบันนี้เลย
จากตำนานกลองของตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองที่ได้สืบสานภูมิปัญญาด้านการทำกลองมาเป็นเวลาช้านานสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศทำกลองกันทั้งหมู่บ้านจึงกลายเป็นหมู่บ้านทำกลองของประเทศไทยที่ใช้ในทุกๆภาคและทำกลองนานาชาติในภูมิภาคอาเซียนและหลายประเทศทั่วโลกด้วยฝีมือการทำกลองอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้กลองที่มีคุณภาพ กลองที่นี่ทำจากไม้เนื้ออ่อนอย่างไม้ฉำฉาจามจุรีที่ขุดได้ง่ายเป็นงานทำมือทุกขั้นตอนโดยนำมากลึงขึ้นรูปคว้านขัดลงสีก่อนขึ้นกลองด้วยการขึงหนังวัวฝังหมุดร้อยเชือกจนเสร็จสิ้นทุกขั้นตอน กลองหลายแบบมีให้เลือกทั้งกลองไทย กลองต่างชาติ หรือกลองของฝาก ราคาตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักแสน ซึ่งการขึ้นกลองแต่ละชนิดจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียด แต่สิ่งสำคัญของการทำกลองแต่ละใบคือการเอาใจใส่ การเลือกใช้ไม้ การเลือกใช้หนังสัตว์ที่ทำให้เกิดเสียงที่แตกต่างกัน เป็นกลองที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของนักดนตรี และสามารถสั่งได้ตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งถือว่าเป็นการพิสูจน์ภูมิปัญญาของสายเลือดชาวเอกราชว่าสามารถทำได้ทุกแบบ
เห็นกองตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือ ผลิตจากที่นี่ เพราะฉะนั้นถ้าเรา มาถึงที่นี่ เราสามารถที่จะมาเลือก ประเภทขนาดแบบและก็ออกแบบกองหรือต่างๆคือเราครบวงจรนะครับ มาที่นี่ได้ครบทุกอย่าง จนปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะ ผลิตได้หลากหลายได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกองของประเทศไหน
หลังวิกฤตโควิดแพร่ระบาด ผู้ประกอบการทำกลองเอกราชได้รับผลกระทบจากยอดขายลดลง นักท่องเที่ยวน้อย จึงได้ปรับตัวสู้วิกฤต ด้วยการหันไปจำหน่ายช่องทางออนไลน์ แม้จะไม่เหมือนเดิม แต่ชาวบ้านยังคงมีงานทำ ผู้ประกอบการยังคงมีรายได้
นะครับพอเจอโควิดปุ๊บผมถามทาง ผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกว่ารายได้ลดลงทันทีเลย 80% เราเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือว่าเอ๊ะทำยังไงถึงเขาจะมี ช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยมาอบรมในเรื่องของการจำหน่ายทางระบบทั้งออฟไลน์ออนไลน์ให้กับทางกลุ่มนะครับเดี๋ยวนี้กลุ่มเองก็มีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้น
จังหวะกลอง จังหวะโลก ที่ยังคงยืนหนึ่งในประเทศไทยและดังกระหึ่มไปทั่วโลก ปีนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาคัดเลือกกลองเอกราชขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI การสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรม เป็นการพิสูจน์ภูมิปัญญาของสายเลือดชาวเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ที่ยังคงเอกลักษณ์งานทำมือที่ประณีตสวยงาม เป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งในประเทศ กลุ่มประเทศอาเซียน และนานาชาติ สร้างรายได้ให้ชุมชนได้ก้าวผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างปลอดภัย
จะเห็นได้นะครับเรื่องราวของการทำกลองที่หมู่บ้านทำกลองแห่งนี้นะครับแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับเกิดสถานการณ์โควิด -19 แต่ว่าในช่วงนั้นแม้เศรษฐกิจจะ มีการทรุดตัวลงแต่ว่าเขาก็ปรับตัวให้สามารถอยู่ได้และปัจจุบันหมู่บ้านทำกลองแห่งนี้ก็ยังสามารถที่จะทำจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้เพราะว่าเขาใช้ทั้งฝีมือนะครับใช้ทั้ง แรงกายแรงใจนะครับในการทำในแต่ละขั้นตอนที่เราได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้ครับเดี๋ยวทีนี้จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรียกว่าต่างวัยใจเดียวกันนะฮะจะพาไปดูการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับของ วัยต่างกันนะฮะที่จะต้องอยู่ร่วมกันเขาบอกว่าวัยต่างกันทำงานร่วมกันอยู่ร่วมกันไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำสิ่งใดเลยนะครับจะพาไปดูเรื่องที่ ร้านขนมหม้อแกงอยู่ที่ จังหวัดเพชรบุรีนะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเขาก็จะมีการต่อยอดนะครับการเลือกผู้นำหมู่บ้านนะครับมีทั้งคนหลายวัยหลายกลุ่มด้วยกันมารวมตัวกันแล้วก็ต้องมาทำงานด้วยกันจนมานำไปสู่การถ่ายทอดนะครับจากภูมิปัญญาจากคนรุ่นหนึ่งมาสู่คนอีกรุ่นหนึ่งการทำขนมหม้อแกงเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของรสชาติเรื่องของการเอาใจใส่ต่างๆเนี่ยก็ต้องถ่ายทอดมาจากมรดกภูมิปัญญาทางนั้นเลยนะครับเดี๋ยวจะไปติดตามนะครับเรื่องราวเหล่านี้จากรายงานครับ
ถาดขนมหม้อแกงที่เรียงรายอยู่นี้คือขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชจังหวัดเพชรบุรีที่ครอบครัวของนายไพโรจน์พวงเดชได้สืบสานภูมิปัญญาการทำขนมไทยมาจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานให้สามารถทำงานร่วมกันได้ทุกช่วงวัยตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่คนชราโดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ช่วยหยิบจับกันคนละไม้ละมือทำให้ขนมหม้อแกงที่นี่เป็นขนมที่สะท้อนถึงความรักและความสามัคคีของคนในครอบครัวมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
ตอนเมื่อตอนยังเล็กอยู่นะครับก็ เมื่อมีงานครั้งหนึ่งนะครับย่าก็จะเป็นแม่ครัวขนมหวาน
อ๋อเห็นคุณย่าทำตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะถึงจำได้
แล้ว ครับผม อายุประมาณ12 13ตั้งแต่12 13มาเลยครับ 13 ปี
ป .2 แล้วเรียนหนังสือแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้พอมีงานครั้งหนึ่งย่าก็จะเป็นแม่ครัวขนมหวานผมก็ไปคอยช่วย
ค่ะ
ปิ้งขนมช่วยย่ากันมาเรื่อยครับบางทีก็ ไม่อยากช่วยแต่พอโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งใหญ่ขึ้นมามีอายุมากขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็ ย่าแกก็
สอนสูตร
สอนแกก็สอนวิธีการทำมาให้เรื่อยๆก็น่าจะสืบทอดจากย่ามา
จากขนมหม้อแกงถาดแรกได้พัฒนาต่อยอดหลังจากได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำหมู่บ้านต้องอยู่กับผู้คนหลายช่วงวัยทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราจึงหาวิธีต่อยอดด้วยการถ่ายทอดสูตรขนมหม้อแกงของบรรพบุรุษเพื่อให้ทุกคนได้อยู่ร่วมกันและสร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ก็หลังจากที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านทีนี้ก็มีแนวความคิดว่าทำยังไง ที่จะให้ชาวบ้าน ได้มีอาชีพเสริมมีรายได้เสริมขึ้นมาช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในหมู่บ้านนี้ นะครับมา ใช้ให้เกิดประโยชน์ ผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านเนี่ย ได้มีรายได้แล้วก็ชาวบ้านก็ได้มีรายได้จากการที่ ทำอาชีพเสริมขึ้นมาเนี่ยก็เลยคิดว่า ขนมหม้อแกงเป็นขนม พื้นบ้านของจังหวัดเพชรบุรี และเพื่อที่จะได้สืบทอดจากที่ย่าเคยสอนมาครับ ก็เลยคิด ทำขนมหม้อแกงขึ้นมา
การผลิตขนมหม้อแกงในแต่ละวันที่มีคนหลายวัยต้องทำงานร่วมกันก็ไม่ได้เกิดความขัดแย้งหรือมีปัญหาช่องว่างระหว่างวัย ทุกคนได้ช่วยกันอย่างตั้งใจ ตั้งแต่การเตรียมส่วนผสมที่มีไข่มะพร้าวและน้ำตาลเมืองเพชรจนสำเร็จกลายเป็นขนมหม้อแกงหอมกรุ่น เพราะความใส่ใจของทุกคนทำให้ขนมที่นี่มีรสชาติเหมือนกันทุกถาด หวานน้อยกลมกล่อม มีคุณภาพได้มาตรฐานมีกำลังการผลิตถาดใหญ่อยู่ที่ 7,000 ถาด ถาดเล็กกว่า 10,000 ถาด จึงได้รับความนิยมจากผู้บริโภค อนาคตก็หวังให้บุตรทั้งสองได้ต่อยอดพัฒนาบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ส่งออกขายต่างประเทศให้มากขึ้น คนรุ่นใหม่ที่ร่วมทำธุรกิจกับครอบครัวอย่างกนกพรพวงเดช บุตรสาวที่เรียนจบแล้วดูแลเรื่องการตลาด เช่นเดียวกับธนพัฒน์พวงเดช บุตรชายที่กำลังศึกษาด้านการบริหารจัดการ เพื่อเตรียมนำความรู้มาต่อยอดธุรกิจของครอบครัวสู่ตลาดต่างประเทศ ด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ
อนาคตก็อยากจะขยับขยายให้เป็นแบบไปออกแบบต่างประเทศได้ แต่ก็กำลังคิดนะคะ แต่อยากจะพัฒนาต่อยอดให้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะอยากให้วัยรุ่นยุคใหม่หรือว่าคนยุคใหม่เนี่ยได้รู้จักขนมหม้อแกงนะคะ มากขึ้นเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีอะค่ะ บ้านขนมหม้อแกงบ้านพวงเดชของเรานะคะ ก็คืออร่อยหวานไม่หวานไม่มากอะค่ะ หวานพอดีพอดีกลมกล่อม แล้วก็ รสชาติเนี่ยคือนุ่มละมุนเลยค่ะกินทานเข้าไปเนี่ยจะแบบว่าเหมือนจะละลายในปากเลยก็ได้ว่าได้ค่ะ ก็เชิญชวนให้มาชิมกันนะคะ ขนมหม้อแกงบ้านพวงเดช
ตอนเด็กๆเกิดมาก็เห็นพ่อทำนะครับ ก็คิดอยากจะสานต่อ และคิดอยากจะต่อยอดเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับ product ตัวของตัว สินค้าครับ ให้มันน่าทานน่าดูยิ่งขึ้นครับ และต่อยอดเกี่ยวกับการ นวัตกรรมใหม่ๆครับที่ใช้ในการผลิตครับ ก็ ผมอยากอนุรักษ์ ขนมหม้อแกงครับ ให้เป็นขนมไทย ต่อไปครับ
ทายาทรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวพวงเดชเป็นอีกตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่สามารถทำงานได้กับผู้คนต่างวัยและยังได้ซึมซับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนำความรู้มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันยุคทันสมัยอนุรักษ์ขนมไทยอย่างขนมหม้อแกงเมืองเพชรให้คงอยู่ตลอดไป NBT ภาคกลางรายงาน
เครับจากขนมหม้อแกงนะครับที่เขาบอกว่าจะต้องใช้กรรมวิธีต่างๆนะครับรวมถึงการถ่ายทอดภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นนะฮะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องมีคงสืบสานเอาไว้นะครับทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของอาหารฮาลาลนะครับที่นี่นะฮะเขาเปิดเป็นร้านแต่ว่าปัจจุบันประสบความสำเร็จนะฮะแต่กว่าจะประสบความสำเร็จนี้เขาผ่านมามากมายนะครับโดยเฉพาะช่วงวิกฤตที่เกิดโควิด -19 ระบาดนะครับเขาสามารถฝ่าฟันวิกฤตนะฮะบางคนเปลี่ยนอาชีพเลยนะฮะบางคนอยู่งานประจำเปลี่ยนอาชีพมาเป็นเจ้าของกิจการก็ใช้วิกฤตนั้นเป็นโอกาสเปิดร้านทำให้ขายดิบขายดีแล้วก็ปัจจุบันก็ยังคงขายอยู่ด้วยนะฮะจะพาไปดูร้านเป็นอาหารฮาลาลนะครับ ตามศาสนบัญญัติซึ่งชาวไทยพุทธก็นิยมบริโภคด้วยนะครับวันนี้ไปรู้จักร้านอาหารแห่งหนึ่งในสิงห์บุรีลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธด้วยติดตามได้จากรายงานครับ
ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกเนื้อ ข้าวมัสมั่นไก่ ข้าวมัสมั่นเนื้อ ซุปหางวัว แกงเขียวหวานไก่ ข้าวมัสซาร่าเนื้อ อาหารภาคใต้ โรตีชาชัก และเครื่องดื่มอีกหลากหลายเมนู ที่มีสีสันน่ากิน รสชาติถูกปาก เป็นเมนูอาหารฮาลาลของร้านบูกิตจังหวัดสิงห์บุรี คุณชานนท์อับดุลล่าเจ้าของร้านเล่าว่า เดิมตนและครอบครัวประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต แต่ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 เศรษฐกิจที่นั่นเกิดการชะงักตัว สถานประกอบการหลายแห่งปิดตัวลง ตนและครอบครัวจึงย้ายมาช่วยพี่สาวประกอบกิจการที่จังหวัดสิงห์บุรี ต่อมามีการขยับขยายเปิดร้านอาหารฮาลาล ร้านบูกิตคาเฟ่ใกล้สถานีขนส่งสิงห์บุรี อาหารที่นี่เน้นการทำอาหารตามต้นตำรับอาหรับ
ในอาหารของที่ร้านเนี่ยครับหลักๆก็จะเป็นผมคัดเอาเมนูขึ้นชื่อของมุสลิมเนี่ยเอามาไว้เพื่อจะเป็น signature ให้กับคนสิงห์บุรีหรือว่าคนที่ผ่านไป ผ่านมาเนี่ยครับได้เข้ามาแวะชมก็อย่างเช่นข้าวหมกซึ่งของผมเนี่ยจะเป็นข้าวหมกสไตล์อาหรับไม่ใช่ข้าวหมกสีเหลืองเหมือนในเมืองไทยทั่วไปก็คือผสมผสานกัน ของอาหรับกับของไทยนะครับโดยเฉพาะของอาหรับเนี่ยมันจะไม่มีน้ำจิ้มหรือว่ารสชาติเนี่ยอาจจะแค่เน้นไปส่วนของเค็มมันแต่ของผมเนี่ยก็มาปรับปรุงประยุกต์ให้มันเข้ากับลิ้นคนไทยมากยิ่งขึ้นและก็ยังมีแกงมัสมั่นนะครับสลัดแขกก๋วยเตี๋ยว แกงนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ โรตีนะครับโรตีแล้วก็ชาชักซึ่งเป็นเมนูหลักเมนู signature ของทางร้านนะครับแล้วก็ยังมีอาหารทางภาคใต้อย่างเช่นขนมจีนน้ำยาภูเก็ตนะครับแล้วก็มีแกงไตปลาภูเก็ตในให้จำหน่ายด้วยครับ อันนอกจากก็ลูกค้ากลุ่มหลักๆของทางร้านก็คือ เป็นศาสนาพุทธเสียส่วนมาก เพราะว่าในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะครับ มุสลิมเนี่ยมีจำนวนน้อย แล้วก็มีชุมชนที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะครับผมก็จะมีนานๆทีถึงจะมา แต่ว่าหลักๆก็คือคนในจังหวัดสิงห์บุรีที่มาบริการมารับบริการมาซื้ออาหารของทางร้านนะครับเป็นส่วนมาก และก็จะมีบ้างที่เป็น พี่น้องจาก ภาคใต้ที่เดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือเนี่ยก็อาจจะ search หาก็ได้ก็จะมีแวะเวียนมาบ้างทางเป็นกรุ๊ปทัวร์ต่างๆเนี่ยก็มีมาบ้างครับผมแต่ส่วนหลักแล้วก็คือคนในจังหวัดสิงห์บุรีที่เป็นพุทธครับ
แม้ลูกค้าส่วนใหญ่ของร้านบูกิตคาเฟ่จะเป็นชาวไทยพุทธ เนื่องจากสิงห์บุรีมีชาวไทยมุสลิม อาศัยอยู่เพียงกลุ่มเล็กๆ และมีมัสยิดเพียง2แห่ง แต่พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่นี่จะดูแลช่วยเหลือและทำกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่ผ่านมาเนี่ยเราได้จัดงานมหกรรมอาหารฮาลาลสิงห์บุรีครั้งที่1เกิดขึ้นของจังหวัดสิงห์บุรี ก็ทั้งพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมเนี่ยก็มาร่วมงานนี้ทางร้านเองก็ไปออกร้านให้กับมัสยิดนะครับผม ทั้งเมนู แกงมัสซาล่าเนื้อมัสซาล่าแพะนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรมุสลิม100 ปีนะครับแล้วก็มีข้าวยำปักใต้แล้วก็ขนมจีนน้ำยาใต้แล้วก็น้ำยาไตปลาครับผมที่ไปออกร้านให้ครับผมก็จะได้นำเงินทั้งทุนทั้งกำไรที่พี่น้องบริจาคมาในงานนี้นะครับและว่าพี่น้องที่ร่วมกันซื้ออาหารในงานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือจะให้กับศูนย์การเรียนรู้อิสลามประจำมัสยิดยามิซุนนะห์ของจังหวัดสิงห์บุรีครับ
และนี่เป็นความกลมกลืนทางวัฒนธรรมของอาหารฮาลาลที่ผ่านกรรมวิธีในการทำ ผสม ปรุง ประกอบ หรือแปรสภาพ ตามศาสนบัญญัติ ซึ่งเป็นการรับประกันว่าชาวมุสลิมโดยทั่วไปสามารถบริโภคอาหารได้ ทั้งยังถูกปากผู้บริโภคชาวไทยพุทธด้วย โดยร้านบูกิตจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวัน ยกเว้นวันเสาร์เป็นวันหยุดของร้าน ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน
ครับจะเห็นได้นะครับว่าการที่นำอาหารฮาลาลนะครับมา ใช้นะฮะในการที่จะมาให้กับ คนไทยพุทธนะฮะเรียกว่าชาวไทยพุทธเพราะว่าเขาบอกว่าในพื้นที่เนี้ยสิงห์บุรีเนี่ยมีชาวมุสลิมอยู่เนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่มีกลุ่มเล็กๆเท่านั้นนะมีมัสยิดเพียง2แห่งเท่านั้นแต่ก็ดูแลช่วยเหลือกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะเป็นความกลมกลืนทางวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของอาหารด้วยนะครับแล้วก็ฝากเอาไว้นิดนึงว่าร้านบูติกคาเฟ่เนี่ยก็จะเปิดขาย 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น 17 นาฬิกาของทุกวันใครสนใจก็ไปได้แต่ว่าวันเสาร์ก็จะเป็นวันหยุดนะครับใครอยากจะไปลองทานดูที่สิงห์บุรีก็ไปได้นะครับเป็นไม่ว่าคุณจะเป็น ศาสนาใดนับถือศาสนาใดแต่ว่าลองไปทานอาหารฮาลาลหรือว่าอาหารฮาลาลดูก่อนก็ได้นะครับทีนี้พูดถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่ผมจะเชื่อมโยงไปถึงชาวไทยมุสลิมอยู่ที่นนทบุรีเรียกว่าชาวไทยมุสลิมท่าอิฐจังหวัดนนทบุรีที่นี่เขาเป็นชุมชนเก่าแก่ชุมชนมุสลิมที่อพยพมาจากปัตตานีเก่าแก่แค่ไหน240 ปีเลยนะครับปัจจุบันเป็นมุสลิมที่อยู่ในสังคมที่มีความหลากหลายอย่างสันติสุขจะมีความสันติสุขได้อย่างไรหลากหลายในที่นี้ไทยพุทธมุสลิมอะไรต่างๆอยู่ร่วมกันอย่างไรให้เกิดสันติสุขติดตามจากรายงานครับ
ชุมชนบริเวณนี้เรียกว่าชุมชนท่าอิฐ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 10 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นชุมชนชาวไทยมุสลิมที่อพยพมาจากบ้านกรือเซะ จังหวัดปัตตานี ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 240 ปี ปัจจุบันชุมชนชาวไทยมุสลิมท่าอิฐได้ขยายเป็นชุมชนชาวไทยมุสลิมที่อยู่กันอย่างหนาแน่น ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามเกาะเกร็ด สืบทอดวิถีชีวิตชาวไทยมุสลิม จากอดีตสู่ปัจจุบัน เช่นเดียวกับนายปรีดาเชื้อผู้ดี นายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลท่าอิฐ ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี ที่เกิดและเติบโตในชุมชนท่าอิฐ
ที่นี่อพยพมาจากกรือเซะ จังหวัดปัตตานีเมื่อ 240 กว่าปี ขณะนี้อยู่ที่นี่จากไม่กี่สิบหลังคาเรือนนะฮะ แล้วก็ที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นที่ดินทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงเมตตาให้พวกเราได้อยู่ที่นี่มา 200 กว่าปีนะเป็นที่ทรัพย์สินนะฮะ และขณะนี้จน ลูกหลานออกกันจนกระจายไปอยู่บางบัวทองก็มีนะฮะ ไปอยู่หลายตำบล แต่มาที่นี่ก่อนฮะ ตอนนี้ในที่นี่อย่างเดียวมีประมาณ 6,000 กว่าคนเฉพาะชาวไทยมุสลิม ซึ่งมีประชากรที่นี่เกือบ 20,000 คนฮะ ตั้งแต่หมู่บ้านจัดสรรมาอยู่นี่ เพิ่มประชากรชาวไทยพุทธมากขึ้น เดิมที่นี่มุสลิม 70% นะฮะ ตอนนี้เหลือ 45 พี่น้องชาวไทยพุทธจากหมู่บ้านจัดสรรมาอยู่ร่วมกัน แต่ดีอย่างฮะที่นี่อยู่ร่วมกันสันติ
ซึ่งวิถีชีวิตชุมชนท่าอิฐประกอบอาชีพรับราชการ รับจ้างและค้าขาย บางส่วนขยับขยายออกจากพื้นที่ ตามอาชีพและหน้าที่การงาน แต่ยังคงไปมาหาสู่กันในเครือญาติ ชาวไทยมุสลิมท่าอิฐ มีมัสยิดท่าอิฐเป็นศูนย์กลาง ในการประกอบพิธีทางศาสนกิจ และพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับศาสนาอื่น ทั้งพุทธ คริสต์ รวมถึงส่วนราชการ ทำให้ชุมชนอยู่กันอย่างสมานฉันท์และเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน โดยมีผู้นำศาสนาและผู้นำชุมชน เป็นสื่อกลางระหว่างรัฐกับชุมชน
ของตำบลท่าอิฐเรานั้น ประชากรส่วนใหญ่จริงๆเลยในโซนนี้ก็คือนับถือศาสนาอิสลามนะครับแต่ว่า จุดแข็งของ ตำบลท่าอิฐเราต้องเรียนนะครับว่าเขาอยู่ร่วมกันได้อย่าง มีความสุขมีความรักมีความสามัคคีนะครับระหว่างพี่น้องชาว ไทยพุทธไทยมุสลิมนะครับทุกส่วนราชการที่ลงมาพื้นที่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคนท่าอิฐเนี้ยให้ความร่วมมือ อย่างดีทุกกิจกรรมแล้วก็ไม่มีกิจกรรมไหนที่ ทุกส่วนราชการมาแล้วผิดหวังนะครับ
นายกัสมาท่าอิฐเป็นลูกหลานชาวไทยมุสลิมที่บรรพบุรุษได้อพยพมาจากบ้านกรือเซะจังหวัดปัตตานีมาสมทบกับญาติที่อาศัยอยู่ในตำบลท่าอิฐและตั้งรกรากอยู่ในพื้นที่ ปัจจุบันนายกัสมาท่าอิฐดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่10ปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนรัฐดูแลชุมชนที่ยังคงดำเนินวิถีชีวิตตามหลักอิสลามและยังมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมกัน
มันเป็นวิถีของมุสลิมหมู่สี่จะเป็นอิสลาม 100% ฮะที่อยู่ที่นี่คือเราใช้ชีวิตแบบเช้ามาก็ตื่นมาก็ละหมาด เวลาแรกแล้วก็ออกไปทำมาหากินอย่างเช่นค้าขายจะมีตลาดนัดชุมชนช่วงเช้าที่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยครับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมอย่างเช่นมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเช่นครอบครัวอุปถัมภ์นะครับมาใช้ชีวิตอยู่ประมาณ2อาทิตย์เพื่อเรียนรู้การใช้ชีวิตของคนในชุมชนอย่างกับการแต่งกายอย่างกับเนี่ยผ้าสโลงเราใช้ปัจจุบันเรายังมีให้เห็นอยู่ฮะที่ชุมชนฮะจุดนี้เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมด้วยว่าเราอยู่กันแบบพหุวัฒนธรรมจริงๆนะไม่ใช่วัดเพิ่งมาอยู่เราอยู่ด้วยกันมานานนะผมทางผู้ใหญ่เองก็มีเพื่อนเป็นพระก็มีฮะเราอยู่ด้วยกันแต่เล็กแต่เด็กเล่นน้ำด้วยกันฝั่งข้างหลังก็จะเป็นเกาะเกร็ดบางคนสมัยก่อน พื้นที่อยู่ที่เนี้ยญาติผมเองก็ย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งเกาะก็มีฮะ
และนี่เป็นหนึ่งในชุมชนไทยมุสลิมที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขภายใต้วิถีมุสลิมและการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความแตกต่างของเชื้อชาติและศาสนาส่งต่อสู่ลูกหลานให้อยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความแตกต่างได้อย่างสันติสุขทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน
คุณผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับหากเรามีความรักความเมตตาให้กันนะฮะการทำสิ่งใดก็แล้วแต่การอยู่ร่วมกันการยอมรับการให้เกียรติกันนะครับในแต่ละศาสนาแต่ละคนมีความเชื่อที่แตกต่างครับแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้เหมือนประเทศไทยของเราเราก็มีหลายชาติหลายศาสนาบางทีเราอยู่ร่วมกันทั้งในชุมชนทั้งในประเทศของเราเราก็สามารถทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้นะฮะเราแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันก็ได้นะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากสำหรับวันนี้รายการร้อยเรื่องเล่าหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ผมพิษณุสอนยางสูงและทีมงานขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ